All New Honda Civic Hatchback ห้า ประตูโฉมใหม่ เตรียมเปิดตัวในปีนี้ หลังจากที่มีการจับภาพรถทดสอบของ All New Honda Civic Hatchback ห้า ประตูโฉมใหม่ ก็มีรายงานข่าวว่าตัวรถนั้นจะถูกเปิดตัวกันในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ซึ่งอาจจะเป็นการเปิดตัวพร้อมๆกันกับรุ่น All New Civic แบบ สี่ ประตู หรือไม่ก็หลังจากนั้นอีกไม่นานโดยสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือการออกแบบไฟท้ายของ All New Honda Civic Hatchback ห้า ประตูนั้น จะมีความแตกต่างไปจากแบบซีดาน สี่ ประตูค่อนข้างมากเลยทีเดียว ทั้งลักษณะรูปทรงของไฟท้าย และการเดินเส้นสาย ซึ่งแบบ สี่ ประตูนั้นจะออกดูแนวหรูหรา แต่แบบ ห้า ประตูจะออกแนวสปอร์ตวัยรุ่นมากกว่าสำหรับขุมกำลังตัวรถนั้นคาดว่าจะมีทั้งแบบ หนึ่งจุดแปด ลิตรเบนซิน และ หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินเทอร์โบ และอาจจะมีขุมกำลังแบบดีเซลหรือไฮบริดให้เลือกสำหรับการทำตลาดในบางประเทศ และจะมีการอัปเดตฟีเจอร์ในส่วนของระบบ Honda Sensing ใหม่ๆเพิ่มเติม สำหรับช่วยเหลือในการขับขี่และเพิ่มความปลอดภัยให้ยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้น จากเดิมที่จะมีในส่วนของระบบขับขี่อัตโนมัติและความเร็วแปรผันตามรถคันข้างหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบรักษาการออกนอกเลน ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ซึ่งมันจะมีระบบใหม่เพิ่มเติมเข้ามาอีกอย่างแน่นอน All New Honda Civic Hatchback นั้นคาดการณ์ว่าจะเป็นรถที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเหมือนกับเวอร์ชันก่อนหน้านี้ และในครั้งนี้กับการเลือกดีไซน์ของตัวรถให้มีความแตกต่างไปจากแบบ สี่ ประตูนั้น ก็นับว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจเอามากๆเลยทีเดียว อดใจรออีกไม่นานได้พบกันอย่างแน่นอน อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ